สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมากล่าวถึง เครื่องลับมีด แบบน้ำนะครับผม ยี่ห้อ scheppach นะครับผม scheppach รุ่น Tiger สองพัน เอส ครับผม ซึ่งผมซื้อมาได้หลายปีแล้วผม วันนี้จะมา กล่าวถึง ว่าที่ใช้งานมานั้นดีไหมอย่างไรนะครับผม จากสภาพที่เห็น จะเห็นได้ว่า ทิ้งไว้นานครับผมไม่ค่อยได้ใช้งานนะผม อาจจะต้องได้ทำความสะอาดนิดหน่อยครับผม เจ้าเครื่องนี้ก็ ประกอบไปด้วย หิน ลับนะผม Whetstone Grinding Wheel เนี่ยครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางก็ แปด นิ้วครับผม แล้วก็มีเจ้า หนังลบเกสรนะครับผม หรือเบอร์ครับผม ฝั่งนี้ขนาดน่าจะสิบนิ้วนะครับผม แล้วก็ตอนซื้อมาเขาแถมจิ๊กลับสิ่วมาให้ครับอันนึงครับผมแล้วก็ที่ตั้งองศาแต่ว่าผมหาไม่เจอแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับผมที่ตั้งองศาครับผม ส่วนสเปคเจ้าเครื่องนี้ก็มีขนาด กำลังไฟหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับผม ความเร็วรอบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบรอบต่อนาทีครับผม พูดถึงจิ๊กนะครับผมที่เขาแถมให้ก็มีอยู่แค่อันเดียวนะครับผมแต่มันจะมีจิ๊กลับมีดแล้วก็จิ๊กลับกรรไกรแล้วก็สารพัดจิ๊กครับผมซึ่งหาซื้อต่างหากได้นะผมราคาก็ค่อนข้างแพงครับผมน่าจะหลัก เฉียดพันหรือเกินพันนะครับผมสำหรับจิ๊กอื่นๆนะครับผม เจ้าเครื่องนี้ตอนที่ผมซื้อมาผมซื้อมาในราคา สี่พันห้าร้อย บาทเมื่อสัก สามสี่ ปีมาได้แล้วผม แต่ตอนนี้ราคาน่าจะลดลงแล้วครับผมแล้วก็มีรุ่นใหม่นะครับผมน่าจะเป็น Tiger ห้าพัน เอส อะไรทำนองนี้ครับผมซึ่งจะมีล้อ หินเนี่ยอยู่ที่สิบนิ้วครับผมใหญ่กว่าตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆฐาน วางชิ้นงานนะผมหรือเขาเรียกว่า tool rest นะผมสามารถปรับระดับได้ครับผม แล้วมีน็อตขันตัวนี้แล้วก็ย้ายตำแหน่งได้สองตำแหน่งครับผมหน้าหลัง ส่วนหินลับมีดตัวนี้ที่เป็นวงกลมเดือดร้อนตัวนี้ครับผมสามารถปรับความละเอียดได้สองระดับครับผมก็คือเราใช้หินลับมีด ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะผมมาวางแล้วก็ คล้ายๆลบ หน้านะผมของมันนะผมถ้าเอาด้านละเอียดใส่มันก็จะเพิ่มความละเอียด ไปอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าร้อยกริตอะไรทำนองนี้ผมจำไม่แน่นอนไม่ได้ ส่วนถ้าเอาด้านหยาบของหิน ลับมีดมาวางมันก็จะกลับมาที่อยู่ประมาณสองร้อยห้า สองร้อยยี่สิบกริตนะครับผม ต่อไปผมก็จะทำการลับสิ่วนะผม แล้วก็จะบอกเอ่อข้อดีข้อเสียของเครื่องนี้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผม ในการลับสิ่วนะผมแล้วก็เอาสิ่วเข้ากับแคลมป์ผมแล้วชิดทางด้านขวาครับผมเพราะด้านขวามันจะมีที่ พักสิ่วครับผม ให้มันได้ฉากครับผม จากนั้นเราหาองศาโดยการใช้ปากกาเมจิกครับผม ทาที่บริเวณ องศาของ สิ่วของเรานะผมจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปทาบแล้วก็ปรับหาองศาจนกว่าจะได้องศาที่เราต้องการนะผม ก่อนทำการเดินเครื่องครับผมเราก็เติมน้ำไปในที่ ถังพักน้ำของเครื่องครับผม จนกว่าจะท่วมหินลับมีดตัวนี้ครับผม ซึ่งหินลับมีดตัวนี้ผมใช้มาจนสึกหรอเกือบจะไม่ท่วมแล้วครับผม น่าจะไม่สัมผัสน้ำแล้วผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ ใช้ วิธีพิเศษ วิธีพิเศษที่ว่าก็คือหาอะไรมา รองด้านล่างของเจ้าแท่นแท่น รับรับน้ำถังรับน้ำตัวนี้ครับผมเพื่อให้มันยกสูงขึ้น จนสามารถท่วม หินตัวนี้ได้ครับที่จริงหินตัวนี้น่าจะ หมดสภาพหรือไม่ก็หมด การใช้งานแล้วเพราะว่ามัน เหลือเส้นผ่าศูนย์กลางที่เล็กแล้วน่าจะซื้อเปลี่ยนใหม่ได้แล้วแต่ผมยังไม่มีตังค์ซื้อก้อนใหม่ครับผม เปิดเครื่องครับผมโดยการกดสวิตช์ครับผม จะเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำท่วมเรียบร้อยแล้วนะผม ต่อไปก็ ทำการลับครับผม หาองศาในการลับโดยการปรับระดับของเจ้า Tool Rest ตัวนี้ครับผม ถ้าได้ที่แล้วก็ ล็อกให้เข้าที่ครับผม หลังจากเปิดเครื่องและทดสอบลับดูครับผมจะเห็นได้ว่าการกินยังไม่ได้ที่ครับผมยังสูงเกินเราต้องปรับองศาลงอีกครับผม ตอนนี้ทดลองหาตำแหน่งจนได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะสังเกตรอยหมึก ของปากกา marker ครับผม ต่อไปก็จะทำการลับจริงนะครับผม รับรับมาสักพักก็จะมีผลออกมาเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าเร็วดีเหมือนกันนะครับผม เพียงแต่ว่า ข้อเสียก็คือก้อนหินก้อนหินนี้ดูเหมือนจะมันจะจะเต้นระบำครับผมคือมันเหมือนจะ ไม่กลมเสียทีเดียวครับผม ตอนซื้อมาแรกๆยังไม่ขนาดนี้ผมใช้ไปใช้มานานๆยิ่งเต้นระบำอย่างแรงนะครับผมแต่ก็ยังพอรับได้อยู่ครับผมแต่จะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมสังเกตเห็นว่าหมึกก็ใกล้จะลบหมดแล้วครับผม ถือว่าการกินเนื้อเหล็กค่อนข้างดีครับผมสำหรับหินตัวนี้นะผม สัมผัสด้านหลังก็จะเกิดเบลอเบลอหรือเกสร เริ่มแล้วนะครับผม หลังจากรับมาสองเที่ยวแล้ว จนเกิดเกสรที่มีดนะครับผมต่อไปผมจะรับเป็นครั้งที่สามคือครั้งสุดท้าย โดยการทำให้ ก้อนหินตัวนี้ครับผมมันละเอียดยิ่งขึ้นครับ โดยใช้หินลับมีดของเรานะผมด้านที่ละเอียดนะผมทำการ อย่างเงี้ยครับผมลบเพื่อให้ก้อนหินนี้กลายเป็นหินที่ละเอียดนะผมถ้าอยากได้หยาบกลับคืนมาให้ใช้ฝั่งด้านหยาบครับผม ลบอย่างนี้ปกติแล้วเขาก็จะมีหิน ชนิดพิเศษของเขาครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ผมเอาหินที่เรามีอยู่ครับผมในการทำโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาทำให้หินตัวนี้เรียบขึ้นกว่าเดิมครับผมมีความละเอียดมากกว่าเดิมครับผม จากนั้นเราก็รับต่ออีกเที่ยวนึงนะผม รูปดูด้านหลังก็เป็นเกสรนะผม ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะเพียงพอแค่นี้แล้วผม เพราะนี่ก็อาจจะเป็นการสาธิตเฉยๆครับผม แต่ที่จริงก็ได้แล้วล่ะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาไอที่ล้อหนังนะครับผมเพื่อทำการลบเบลอลบเกสรนะผม โดยการลบเกสรเราต้องทำไปตาม การหมุนนะผม เราจะไปทำขวางการหมุนนะผม มันจะขาดหนังจะขาดได้ครับผม ปกติเขาก็จะแถมครีมมาให้ด้วยผม เป็นครีมขัดเงาครับผม แต่ว่าผมหาไม่เจอแล้ว ไม่เป็นไร ทำเลย ตอนนี้เกสรก็ หมดแล้วนะผม เป็นเป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนซีลเราก็พร้อมใช้งานแล้วผม แต่ที่จริงแล้วซีลตัวนี้ ถ้าจะให้ดีก็คือต้องรับต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดรอยบิ่นนะผม แต่นี่ผมสาธิตเฉยๆนะผม อาจจะ ยังเหลือรอยบิ่นอยู่นะผม สรุปข้อดีข้อเสียของเครื่องลับมีด scheppach ตัวนี้นะผม สรุป ข้อดีข้อเสียของเครื่องลับมีดตัวนี้นะผม ข้อดีก็คือเป็นการ ใช้ ลับโดยการใช้น้ำผมจะทำให้ใบมีดของเรานั้น ไม่ร้อนนะผม แล้วก็อาจจะรักษาคมได้นานตรงนี้ครับผม ข้อสองก็คือว่าเจ้าเครื่องลับตัวนี้ครับผม มันกินเนื้อเหล็กได้เร็วอยู่พอสมควรนะผม ถือว่าลับได้เร็วดีครับผม ข้อสามก็คือว่ามันสามารถลับได้หลายอย่างนะผม เพราะมันมีจิกพิเศษมาสำหรับการลับ ได้สารพัดอย่างนะผม นอกจากนี้แล้วก็ยังมีไอ้ล้อหนังมาเพื่อทำการลบเกสรทำให้การลับของเราจบภายในเครื่องเดียวครับผม ทีนี้เรามาดูข้อเสียของเจ้าเครื่องนี้ครับผม จะเห็นได้ว่า มันจะส่ายอยู่ทั้งสองข้าง คือมันไม่สมดุลนะผม ก็คือเขาทำมาไม่ไม่ค่อยดีครับผม มันจะส่ายไปส่ายมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ก้อนหินก้อนนี้ผม มันโดดเหมือนกบเลยครับตอนนี้ และที่สำคัญก็มีราคา ถ้าจะซื้อใหม่ราคาก็ค่อนข้างแพงครับ อะไหล่ก้อนหินตัวนี้อยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงพันกว่าบาทครับผม ขนาด แปด นิ้ว และที่สำคัญก็คือ มันเปลืองด้วยครับผม ใช้ คือการสึกหรอเนี่ยเปลืองครับผม หินนี่จะสึกหรอเร็วครับผม ลับมีดได้สัก ยี่สิบสามสิบ เล่มนี่ก็หายไปเป็นห้ามิลแล้วทำนองนี้ครับผม เอ่อข้อเสียเท่าที่ดูก็น่าจะเป็นเนี่ยครับผมก้อนหินกับการ หมุนที่ไม่ค่อยลื่นไหลครับผมก็คือสายไปสายมา และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาน่าจะเพิ่มเติมไอ้จิ๊กลับมีดครับผมเพราะเครื่องแบบเนี้ยการลับมีดก็เป็นสิ่งสำคัญมีดทำครัวมีอะไรครับผมแต่เขาให้เฉพาะจิ๊กลับสิวมาก็ น่าจะไม่เพียงพอในราคาขนาดนี้นะครับผม ก็ ที่ผ่านมาทั้งหมดก็เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับเจ้าเครื่องลับมีด เจ้า scheppach ตัวเนี้ย ทุกขั้นตอนทั้งหมดมานะครับผม ซึ่งข้อดีข้อเสียอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะผมโดยส่วนตัวผมแล้ว ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เครื่องนี้เท่าไหร่ครับผม เนื่องก็ด้วยว่าเจ้าหินตัวเนี้ยมันเริ่มสึกหรอจน จนไม่ไม่ไม่จมน้ำแล้วพูดถึงคือมันหมด limit ของมันแล้ว และที่สำคัญผมยังลังเลใจที่จะซื้อหินก้อนใหม่มานะผม ก็เนื่องด้วยว่ามันสึกเร็วเกินไป คิดว่า จะรอไปจนกว่าจะใช้งานอีกก็ต้อง เอ่อตอนที่ว่าจะหาอะไหล่ที่เป็นยี่ห้ออื่นที่สามารถลงตัวได้กับตัวนี้แล้วก็ เอ่อ มันสึกไม่ ไม่เร็วอะทำนองนี้ครับผมซึ่งจะมีหรือเปล่าก็ไม่ทราบกันแต่ตอนนี้ผมก็มีเครื่องลับมีดชนิดอื่นแล้วผมก็ใช้วิธีอื่นในการลับครับผมส่วนเครื่องนี้ผมก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังไปยิ่งว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยครับขอบคุณครับ